ร้านค้าแห่งความมืดอัปเดตเข้ามาแล้วนะครับเป็นในส่วนของวันที่ ยี่สิบห้า นี้นะ ในส่วนของกิจกรรมนะครับสูงสุด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่เป็นแบบนี้นะ ก็คนไหนที่อยากได้ในส่วนของชุด สอง ดี แบบนี้นะครับไปใส่เท่ๆนะครับน้องห้ามพลาดนะครับเป็นกิจกรรมที่แบบคุ้มสุดๆนะครับเพราะว่าลดราคาสูงสุดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีในส่วนของไอเทมอื่นๆด้วยนะครับในส่วนของชุดผู้ชายนะครับโทเค็นกลางโทเค็นปืนนะครับแล้วก็ลดราคาแบบคุ้มๆไปเลยนะครับไม่ก็เป็นเสื้อผู้ชายตัวนี้นะครับอย่างเท่นะเออเมื่อก่อนอัปเดตเข้ามา ไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ในส่วนของโทเค็นกลางนะครับนี่ ในส่วนของชุดผู้หญิงชุดนี้นะครับจำได้คร่าวๆว่าเป็นชุดแบบ creator Free Fire อะไรประมาณนี้นะครับเออเมื่อก่อนที่ใช้อยู่นะครับแล้วก็ในส่วนของไอเทมอื่นๆนะครับอย่างเช่นกระทะนะครับรองเท้านะครับอื่นๆอีกมากมายนะครับโอ้โหเยอะจริงๆนะครับสำหรับกิจกรรมร้านค้าแห่งความมืดนะครับ ก็มีทั้งชุดผู้ชายแล้วก็ชุดผู้หญิงนะครับคนไหนที่อยากได้ก็ต้องไปจัดนะครับเตรียมเพจกันไว้พร้อมนะครับวันที่ ยี่สิบห้า นี้อัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับ